สวัสดีครับ มื้อนี้ติ๊กได้จ่าพามาเก็บดอกกระเจียวพี่น้องครับ กำลังออกดอกเต็มปานครับ มาเบิ่งดูล่ะครับพี่น้อง ทั้งสามต้นเลยครับพี่น้องครับ ดอกกระเจียวครับเป็น ผักสมุนไพรนะครับ นะครับอ่อนๆครับฝนใหม่ครับ ดอกกระเจียวอ่อนๆครับ สวยงามเด้อ จ้าขาวๆอ่อนๆจ้า ดอกกระเจียวครับ มีสื่อท้องถิ่นทั่วไทยครับ บางพื้นที่ก็เรียกหวานมหาเมฆครับ กาเดียว จวด กระเจียวป่าครับพี่น้องครับ เขามีหัวเหงาใต้ดินครับ หัวเหงาเขา ฝนไหม้เขาสิออกดอกขึ้นมาก่อนครับ และ ต้นของเขาจะขึ้นมาตามหลังครับพี่น้องครับ เขามีหัวเหงาอยู่ใต้ดินอายุหลายปีครับ ดอกอ่อนครับมีรสเผ็ดร้อนหอมฉุนครับ เป็นเป็นผักสมุนไพร แก้อาการท้องผูก หัวเหงาของเขาครับ กินเป็นผักก็ได้ครับต้มน้ำดื่มก็ได้ครับ เป็นยาแก้ปวดเมื่อย ตามร่างกายครับ และก็เป็น ผักสมุนไพรช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหาร และก็ ช่วยลดไขมันในเลือดพร้อมด้วยครับ เนี่ยอ่อนๆครับ เป็นผักที่ กินกับลาบกับก้อยกับน้ำพริกมาแต่โบราณครับดอกกระเจียวครับเอาขาดครับตัวนี้ขาด ครับ นี่ขาวๆอ่อนๆครับ ก็นะครับ ได้หลายแล้วครับ ครับ มาเก็บกันต่อครับ ในป่าครับ เป็นสมุนไพรแก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับ เป็นผักที่ กินหอมฉุนครับ แต่แซ่บนะครับ กินกับน้ำพริกครับ สีแดงสดใสงามๆครับ นะครับ ครับ มื้อนี้ติ๊กนะจ๊ะกับพามาเก็บดอกกระเจียวครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ พี่น้องครับ เป็นผักที่ช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหารครับพี่น้องครับ เป็น หอมฉุนกิน กับน้ำพริกครับแซ่บครับพี่น้องครับ มื้อนี้เต็มกระตาแล้วครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับมื้อนี้สวัสดีครับ